การกำหนดเลขที่เอกสารนะครับ ในกรณีที่ต้องการที่จะ แก้ไขเลขที่เอกสารนะครับ ก็ไปในส่วนของระบบที่เราต้องการที่จะแก้นะครับ อาจจะเป็นระบบขายระบบซื้อใบสั่งซื้ออะไรต่างๆนะครับ สามารถจะกำหนดได้เองนะครับ คลิกเข้าไป ตรงข้างหลังนะครับจะมี รูปหนังสือนะครับ คลิกเข้าไป ก็คลิกคำว่าตั้งรูปแบบใบกำกับ ตรงนี้เราเลือกต้องการที่จะกำหนดรูปแบบที่เท่าไหร่นะครับ ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ แล้วก็คลิกช่องที่ 1 ตรงนี้หมายถึงว่าเอกสารที่เราจะฟิกไว้นะครับ เช่น IV 66 ขีดเนี่ยนะครับ อันนี้คือตัวหนังสือที่จะล็อกไว้นะครับ ช่องที่ 2 อาจจะบอกว่าเป็นลำดับตัวเลขนะครับ ตัวนี้คือตัวเลขมันก็จะ ขยับไปเรื่อยๆ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ ตกลง ตอนนี้เลขที่เอกสารล่าสุดหมายเลขอะไร 999 สมมุตินะครับ เสร็จแล้วก็บันทึก เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะรันเลขที่ตรงนี้ขึ้นมา เมื่อมีการบันทึกข้อมูลเอกสาร โปรแกรมก็จะมีการขยับเลขที่เอกสารไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราตั้งไว้